ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เจมี่ คาราเกอร์ อดีตกองหลังคนดังเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้ว ลิเวอร์พูลจะจัดการคว้าอเล็กซานเดอร์ อีซักกองหน้าของนิวคาสเซิลร่วมทีม ก่อนที่ตลาดซัมเมอร์จะปิด หัวหอกทีมชาติสวีเดนเป็นเป้าหมายในการเสริมเกมรุกของหงส์แดงในขณะที่ตัวนักเตะเองก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการมาร่วมทีมด้วย โดยสโมสรมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปแล้ว แต่โดนตอบปฏิเสธกลับมา เมื่อถูกถามว่าเขาคิดว่าอีซักจะมาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ก่อนที่ตลาดจะปิดหรือไม่ ทางคาราเกอร์กล่าวว่าผมคิดว่าจะอยู่นะ ผมคิดว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องเซ็นสัญญากับผู้เล่นในแนวรุกอีกสองคน ผมคิดว่าพวกเขาจะยื่นข้อเสนอใหม่ ไม่ว่านิวคาสเซิลจะตอบรับหรือไม่ก็ตาม แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีชื่อคนอื่นถูกพูดถึงเข้ามา ดังนั้นผมคิดว่าอีซักจะเปลี่ยนมาสวมเสื้อสีแดง อี เอส พี เอ็น รายงานว่าโรดริโก โกเอส ตัวรุกของเรอัลมาดริดขอเลือกลิเวอร์พูลมากกว่าที่จะเป็นอาร์เซนอลหากต้องหาสโมสรใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ แข้งทีมชาติบราซิลตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่องหลังแทบไม่มีบทบาทในเวทีฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพที่สหรัฐ โดยได้รับโอกาสจากชาบี้อลอนโซให้ลงเล่นเพียง เก้าสิบเอ็ด นาทีจาก หก นัด ก่อนหน้านี้ทางกาเดนาเซสื่อของสเปนรายงานว่าแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปียังคงมุ่งมั่นกับราชันชุดขาว แม้ว่าเจ้าตัวจะอยู่ในสถานะที่เป็นรองทั้งคเรียนเอ็มบัปเป้ วีนิซิอุส จูเนียร์และจูดเบลลิงแฮม รวมถึงกอนซาโลกาเซียที่โชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นในช่วงที่ผ่านมา ขณะที่ทาง อี เอส พี เอ็น ระบุว่าแม้โรดริโกจะต้องการอยู่กับเรอัลมาดริดต่อไปมากกว่า แต่หากถูกบีบให้ต้องย้ายทีมเขาขอเลือกลิเวอร์พูลมากกว่าที่จะเป็นอาร์เซนอล โรดริโกมาอยู่กับเรอัลมาดริดตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ลงสนามให้ทีมไปแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบ เกม ทำไป หกสิบแปด ประตูกับ ห้าสิบเอ็ด แอสซิสต์ พอจอยจากเดอะไทม์รายงานว่าความสนใจในตัวมาร์ค เกฮีกองหลังของคริสตัลพาเลสเป็นที่แน่นอน และชัดเจนจากริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรลิเวอร์พูลและสตีฟพาริชประธานสโมสรพาเลสได้เจรจากันเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับข้อตกลงสำหรับนักเตะที่ลิเวอร์พูลตั้งราคาไว้ราว สามสิบห้า ล้านปอนด์ เนื่องจากเขากำลังจะเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญา แต่ปารีสต้องการมากกว่านั้น แต่ยอมรับแล้วว่าการไม่ขายนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ออกไปในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ และการเสียเขาไปแบบฟรีๆในฤดูร้อนหน้าจะสร้างปัญหาให้กับทีมแชมป์ เอฟ เอ คัพอย่างมาก และดูเหมือนว่าการที่เกฮีต้องการย้ายไปยังเมอร์ซี่ไซด์ดูเหมือนจะทำให้ปารีสต้องลำบากใจเพราะเขามองหาโอกาสที่ดีในการขายทางการตลาดตลอดเวลา และถ้าผู้เล่นย้ายไปแบบฟรีเอเย่นต์มันจะเป็นความผิดพลาดอย่างมากและสูญเปล่า โดยที่ไม่ได้ค่าตอบแทนใดๆสำหรับนักเตะที่ฝีเท้าดีขนาดนี้ Here we go ฟาบิโซ โรมาโนรายงานว่าเบนโดกย้ายไปร่วมทีมกับทางบอร์นมัธถือว่าเป็นข้อตกลงที่เสร็จสิ้นแล้วในเวลานี้ โดยค่าตัวของปีกทีมชาติสกอตแลนด์วัย สิบเก้า ปีรายนี้ที่ลิเวอร์พูลจะได้รับก็คือ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ เอฟ ซี ปอร์โตไม่ได้อยู่ในการแข่งขันนี้อีกต่อไปตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมา เนื่องจากพวกเขาได้รับแจ้งว่าผู้เล่นตัดสินใจแล้วที่จะย้ายไปร่วมทีมบอร์นมัธจากนี้จะมีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการกันในเร็วๆนี้ เบนบอสแซกรายงานสถิติฟลอเรียน เวียสปะทะบอร์นมัธ แปดสิบสอง นาทีในสนาม ส่งบอลสำเร็จ สามสิบเจ็ดต่อ สี่สิบแปด ครั้ง ความแม่นยำในการส่งบอล เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่งบอลเข้ากรอบเขตโทษคู่แข่ง สิบเอ็ด ครั้ง สร้างโอกาส สาม ครั้ง เปิดบอลแม่นยำ สองต่อ สี่ ครั้ง วางบอลยาวแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชนะแท็กเกิล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แย่งบอลกลับคืนมาได้ หก ครั้ง แม้สถิติดูไม่โดดเด่นอะไร แต่ถ้าดูเวียสตลอดทั้งเกมในสนาม เขาทำงานหนักมากจริงๆ เขาพยายามเคลื่อนที่อยู่เสมอ และการเคลื่อนที่อย่างอิสระก็ทำให้บางจังหวะในเกมรุกของทีมนั้นไหลลื่นได้เลยทีเดียว แน่นอนว่ามีส่วนที่ต้องปรับปรุงกันพอสมควร แต่การเล่นของเขาที่เล่นแบบง่ายๆ ให้บอลง่าย เคลื่อนที่รับส่งบอลอยู่ตลอดนั้น ทำให้เกมรุกไหลลื่นจริงๆ และเกมนี้เขาเองก็ครอบคลุมระยะทางมากที่สุดที่ สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตร ที่เขาอยู่ในสนามอีกด้วย เชื่อว่าเวียสจะดีขึ้นมากกว่านี้ เพราะนี่เพิ่งจะแค่เริ่มต้น และนัดแรกเอง ขอเวลาหน่อย เพราะเขามีทักษะและพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ใจเย็นๆ และรอดูกันต่อไป และให้กำลังใจกันไปก็เท่านั้น สกายสปอร์ตรายงานว่าเจมี่คาราเกอร์กับการเปลี่ยนตัวผู้เล่นของอาร์เนอร์เฮดโค้ชลิเวอร์พูลและการแก้ไขเกมระหว่างการแข่งขันของเขาในเกมที่พาทีมหงส์แดงเอาชนะบอร์นมัธ สี่ต่อสอง ในค่ำคืนที่ผ่านมา ผมเคยบอกไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าการเปลี่ยนตัวเกือบทุกครั้งของเขามักที่จะทำให้เรารู้สึกแปลกๆได้เสมอและมันยิ่งเห็นชัดมากในช่วงท้ายของฤดูกาลที่แล้วและเกมนี้ครั้งนี้เขาเองก็เปลี่ยนแปลงทีมแปลกๆเช่นกันและนั่นคือเหตุผลที่ผมต้องเป็นกูรูและนั่นคือเหตุผลที่อาร์เนอร์เป็นผู้จัดการทีมที่ตัดสินใจเรื่องพวกนี้ ใช่เขารู้ดีที่สุดเขาคือผู้จัดการทีมเขาต้องรู้ดีกว่าใครๆและมีเหตุผลบางอย่างสำหรับการเปลี่ยนแปลงทีมของเขาในระหว่างเกมแข่งขันเสมอ ไม่งั้นวืดแชมป์คาราเกอร์เตือนลิเวอร์พูลต้องปรับสไตล์เจมี่คาราเกอร์กล่าวเตือนลิเวอร์พูลว่าจะไม่สามารถป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้หากไม่ปรับเปลี่ยนแนวทางการเล่นหลังจากล่าสุดหงส์แดงเปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะบอร์นมัธไปได้ สี่ต่อสอง คาราเกอร์กล่าวว่าจังหวะนั้นหมายถึงจังหวะที่บอร์นมัธได้ประตูตีเสมอเป็น สองต่อสอง มีคนยืนเลยบอลอยู่ตั้งแปดคนมันไม่ควรจะเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นในการเล่นระดับนี้น่ะมันน่าตกใจมากๆที่เกิดจังหวะแบบนั้นจริงอยู่ว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลที่อยู่ในสนามคงจะถูกใจกับแท็กติกอะไรแบบนี้แต่ประตูที่เสียไปลูกนั้นมันไม่ถูกต้อง สำหรับผมแล้วไอเดียที่ทุกคนต้องวิ่งขึ้นไปข้างหน้ามันไม่ใช่ไอเดียที่ดีผมไม่ชอบอะไรแบบนั้นเลย ที่จริงตอนเกม Community Shield เมื่อสัปดาห์ก่อนมันก็ไม่มีจังหวะไหนที่ลิเวอร์พูลคุมเกมได้เลยและคืนนี้มันก็เป็นแบบนั้นอีกการเอาเซนเตอร์ฮาล์ฟคนใหม่เข้ามามันจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรเขาก็แค่จะเข้ามาแทนที่ตำแหน่งของโกนาเต้เท่านั้นสิ่งที่สำคัญคือแนวทางการเล่นของทีมผมคิดว่าถ้าลิเวอร์พูลยังเล่นสไตล์นี้ต่อไปแล้วล่ะก็พวกเขาก็จะไม่ได้แชมป์ลีกแน่ๆ The Italian Job เคียซ่าฮีโร่ที่ลิเวอร์พูลรอคอย เมื่อลิเวอร์พูลต้องการฮีโร่ปกติแล้วคนนั้นมักจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์หรือตอนนี้พวกเขาก็คาดหวังกับชื่อใหม่ๆอย่างอูโก้ เอกิติเก้กับฟลอเรียน เวียร์ตซ์ แต่ในคืนที่แอนฟิลด์เปล่งประกายความสุขตอนท้ายเกมฮีโร่คนนั้นไม่ใช่ชื่อที่หลายคนคิดคนที่ยืนขึ้นมากลายเป็นเฟเดริโก เคียซ่าที่พลิกจากคนที่ถูกลืมสู่คนที่ทั้งสนามลุกขึ้นปรบมือ ย้อนกลับไปไม่กี่สัปดาห์ก่อนชื่อของเคียซ่าแทบไม่มีพื้นที่ในแผนการทำทีมของเฮดโค้ชอาร์เนอร์เขาถูกมองข้ามในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ทั้งที่ทีมกำลังต้องการความสดใหม่ในแดนหน้าแล้วย้อนไปพรีเมียร์ลีกฤดูกาลก่อนเขาลงเล่นไปรวมเพียง สี่ร้อยหกสิบหก นาที หลายต่อหลายเสียงเริ่มดังขึ้นว่าดาวเตะอิตาเลียนคงไม่ได้อยู่เล่นให้ลิเวอร์พูลนานมากนักแต่ฟุตบอลมักชอบเล่นตลกจากคนที่เหมือนจะหมดอนาคตกลับเป็นคนที่เปลี่ยนค่ำนัดแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ให้เต็มไปด้วยเรื่องเล่าลิเวอร์พูลออกนำ สองต่อศูนย์ แต่กลับปล่อยให้บอร์นมัธฮึดสู้จนตีเสมอได้เกมเริ่มไหลไปในทิศทางที่ชวนให้แฟนหงส์ใจหายอาร์เนอร์หันไปมองม้านั่งสำรองนาทีที่ แปดสิบสอง เขาเลือกส่งเคียซ่าลงสนามไม่นานจากนั้นเมื่อบอลเด้งขึ้นมาตรงหน้าเคียซ่าไม่ลังเลซัดด้วยขวาบอลพุ่งเข้าไปพร้อมเสียงเฮกึกก้องที่สะท้อนทั่วแอนฟิลด์ นั่นคือประตูแรกของเขาในพรีเมียร์ลีกและอาจเป็นประตูที่เปลี่ยนเส้นทางอาชีพการเล่นที่นี่ไปด้วยได้เลย ผมมีความสุขที่นี่หลังเกมเคียซ่ายืนยันว่าเขายังรักการได้เล่นให้ลิเวอร์พูลและต้องการเพียงโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเอง เขาอุทิศประตูนี้ให้ดิโก้โชต้าและอันเดซินวาพร้อมยอมรับว่าการปรับตัวไม่ใช่เรื่องง่ายแต่หนึ่งปีที่ผ่านมาทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นผมเล่นได้ตรงไหนก็ได้ที่โค้ชต้องการตอนแรกมันยากมากแต่คืนนี้ผมพิสูจน์แล้วว่าผมอยู่ที่นี่ได้คำพูดนั้นอาจดูธรรมดาแต่เมื่อประกอบกับแววตาและภาษากายมันสะท้อนถึงความจริงใจเขารักการได้สวมเสื้อลิเวอร์พูลจริงๆสิ่งที่ทำให้ค่ำคืนนี้พิเศษยิ่งกว่าประตูชัยไม่ใช่แค่เสียงเฮไม่ใช่แค่สามแต้มหากคือคำพูดของอาร์เนอร์ที่ทำให้หลายคนต้องหันกลับมามองเคียซ่าใหม่ ตราบใดที่เขายังอยู่เขาคือนักเตะลิเวอร์พูลและผมไม่มีเหตุผลที่จะเชื่อว่าสถานะของเขาจะเปลี่ยนไป ตอนที่เราต้องการเขาผมก็ส่งเขาลงมาเวลาที่สกอร์เสมอกันอยู่สองต่อสองคุณก็ต้องการนักเตะประเภทหมายเลขเก้าเราเลยส่งเขาลงไปและเขาก็ช่วยทีมได้ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ส่งผลดีต่ออนาคตของคุณที่สโมสรอยู่เสมอ อาร์เนอร์เลือกคำตอบอย่างระมัดระวังเมื่อถูกถามถึงอนาคตของเคียซ่าแต่สิ่งที่เห็นชัดคือเขามีความเชื่อใจในตัวนักเตะรายนี้ทุกครั้งที่ถูกส่งลงสนามเคียซ่ามักตอบแทนด้วยพลังงานและความทุ่มเทเกินร้อย ท้ายที่สุดถึงแม้ซาลาห์จะยิงประตูปิดกล่องในช่วงทดเจ็บ แต่ฮีโร่ของค่ำคืนนี้ไม่ใช่ใครอื่น นอกจากเคียซ่า เสียงเพลงที่เดอะค็อปร้องเรียกชื่อเขามาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาได้รับการตอบแทนด้วยลูกยิงที่สวยงามที่สุดลูกหนึ่ง บางทีเขาอาจจะอยู่ต่อหรือบางทีเขาอาจจากไปเมื่อหน้าต่างซื้อขายปิดลง แต่ค่ำคืนนี้จะถูกบันทึกเอาไว้เสมอว่าเคียซ่าคือคนสำคัญสำหรับวันเริ่มซีซั่นใหม่ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ